เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่ หนึ่ง คันนะครับ เป็นเจ้าคันนี้เลย Honda CB สามร้อย R ABS ปี สองพันสิบแปด กันนะครับผม อ่าเห็นคนถามหากันมาเยอะมากๆเลยนะฮะ เข้ามาแล้วนะครับ หนึ่ง คันนะ สีเดิมนะครับดำด้านนะจากโรงงานเลยนะ สวยๆเลยนะครับผม อ่าเครื่องเดิมจากโรงงานเช่นกันขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ เครื่องไม่เคยแกะเลยนะ ท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผม สวยมากๆนะครับคันนี้ดอกยางหน้าหลังมีไม่พอใช้นะครับ ยังใช้งานได้อีกยาวๆเลยฮะ ไฟหน้ามีมาเป็น แอล อี ดี มาให้นะอ่า มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งมาให้อย่างเดียวนะครับรถเดิมๆรถบ้านพร้อมใช้งานเลย อ่าเครื่องฝั่งนี้สวยใสสะอาดมากนะครับรถอาจจะมีร่องรอยการใช้งานมาบ้างนะครับ เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ อ่าร้านเรา service ให้หมดแล้วนะครับ เอาไปพร้อมขับหล่อๆ โซ่สเตอร์สะอาดกริบเลยนะ อ่าคันนี้ไมล์แค่หลักพันโลเท่านั้นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์กันเลยดีกว่า คันนี้สวยมากๆเลยนะฮะ เลขไมล์อยู่ที่ เก้าพันสองร้อย โลนะครับผมมาฟังเสียงท่อกันเลย ประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้เครื่องแน่นเอาเรื่องเลยนะฮะ คันนี้นะครับเปิดเสนอราคาขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะ ยอดจัดไฟแนนซ์จะอยู่ด้านบนเลย คันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบเลยนะครับ ใครสนใจนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย